สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Happy Sunday อยู่กับพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนและดิฉันณัฐสรเลิศเตชะสกุลค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
โอ้โหอาทิตย์นี้ <coughs> นอนไม่หลับอะ
ค่ะ เรื่องอะไรคะท่าน
ไอ เค โอ ไอ เค โอ เนี่ยเนื่องจากว่าผมตามมาตั้งแต่สมัยที่ผมเป็นประธานกรรมาธิการคมนาคมแล้ว
อืม ค่ะ
ความผิดเรื่อง ไอ เค โอ เนี่ย
อืม
ผมไม่เข้าใจว่าทำไมยังอยู่ได้ผมไม่เข้าใจพลเอกประยุทธ์ว่าทำไมท่านไม่ปลดรัฐมนตรีคมนาคม
ค่ะ
ทำไมท่านไม่ปลดรัฐมนตรีช่วยคมนาคม ถ้าท่านไม่ปลดท่านน่าจะกระเทือนด้วยเนื่องจากว่า ไอ เค โอ เนี่ยเรากระเทือนมากมาย
ค่ะ
จะเห็นว่า เริ่มไล่มาเป็นลูกระนาด
อืม
ตั้งแต่บอกว่าหกเดือนทำทันไหมเอาไม่ทัน
ค่ะ
ไม่ทันเสร็จก็บอกว่าโอ้แน่นอนส่งรัฐมนตรีช่วยไป
ค่ะ
ซึ่งคุณประยุทธ์ก็บอกว่าการส่งระดับรัฐมนตรีช่วยไปเนี่ยเขาพอใจแล้ว
ค่ะ
ซึ่งท่านเข้าใจผิด
อืม
ไม่ว่าจะส่งตัวรัฐมนตรีช่วยหรือรัฐมนตรีหรือใครก็แล้วแต่
ค่ะ
ต่างชาติเขาไม่ได้เชื่อที่ตัวบุคคล
อืม
เขาเชื่อที่ว่าทำตามที่เขาบอกหรือเปล่า
ค่ะ
และ ดูนะครับว่า เสียหายขนาดนี้ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ค่ะ
ท่านแค่ย้ายอธิบดีกรมการบินพลเรือนคนเดียว
อืม ค่ะ
ก่อนที่ ไอ เค โอ จะปักธงแดงแค่นี้จบแล้ว ธงแดงนี่หมายถึงอะไรคุณโยรู้ไหม
ค่ะ อยากอยากทราบความรุนแรงของธงแดงค่ะท่าน
ธงแดงเนี่ย ธงแดงเนี่ยการเดินเรือ หรือการเดินอากาศ
ค่ะ
เขาถือว่า รุนแรงที่สุดธงแดงเนี่ยคือบราโว
อืม ค่ะ
ที่เวลาคุณโยเชียร์กีฬาบราโว
อืม
เป็นว่าดีแต่ว่าถ้าในทางการเดินอากาศหรือเดินเรือ เรือบรรทุกน้ำมันเขาต้องชักธงบราโวแปลว่าอันตรายเรือบรรทุกวัตถุระเบิดบราโวนี่แหละคือธงบราโวคือตรง
อืม ค่ะ ค่ะ
ตัวแดง
ค่ะ
ขึ้นมา
อืม
คืออันตราย
ค่ะ
การปักธงแดงแปลว่าเราอันตรายแล้ว
ค่ะ คือไม่มีมาตรฐานในเรื่องของความปลอดภัยด้วยใช่ไหมท่าน
และจากนี้จะมีตามมาผมไม่ทราบว่าท่านนายกเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าว่าเขาก็ยังไม่ทำอะไรใช่เพราะเพิ่งประกาศเมื่อวันพฤหัส
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้วันอาทิตย์
อืม
สองสามวันเองเขายังไม่ทำอะไรแต่เดี๋ยวยุโรปจะตามมาทุกประเทศจะตามมา
ค่ะ
มีรายละเอียดเลยว่าประเทศไหนทำอะไรบ้าง คุณโยดูนะครับว่าก่อนที่ ไอ เค โอ จะปักธงแดง
ค่ะ
รัฐมนตรีคมนาคมกับรัฐมนตรีช่วยเขาคุยขนาดไหนเอาอ่าน
ใช่ค่ะ
อ่านเลย
ของหนังสือพิมพ์ Post Today นะคะ อันนี้คือวันที่ สิบเจ็ด ค่ะ ก่อนที่จะมีการปักธงแดงนะคะ
อ่าธงแดงสิบแปด
ก็ใช่ค่ะ พลอากาศเอกประจินจันตองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ยก็เปิดเผยว่าการเดินทางไปชี้แจงแผนการแก้ปัญหาข้อบกพร่องอย่างมีนัยสำคัญ ด้านการบินของไทยให้กับองค์การการบินนะคะ เนี่ยค่ะ ในเนื้อข่าว ซึ่งเขาบอกว่า เมื่อวันที่ สาม ถึงวันที่ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยมีผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจอย่างมากค่ะ
อ่าพอใจนะอ่าพอใจนะ
พอใจอย่างมากใช่ค่ะ พลเอกพลอากาศเอกประจินชี้แจงว่าทาง ไอ เค โอ ระบุว่าแผนการแก้ไขใช้ได้ และไม่ต้องห่วงเรื่องแผนการปฏิบัติการ การแก้ไขปัญหาข้อบกพร่องด้านการบินที่ไม่สมบูรณ์ เพราะได้รับโดย ไอ เค โอ ยืนยันว่าจะยังไม่มีการประกาศต่อสาธารณะในเรื่องมาตรฐานการบินของไทย หรือลงเว็บไซต์ในวันที่ สิบแปด มิถุนายน
ยืนยันเลยจะไม่ประกาศและไม่ลงเว็บไซต์นี่นะครับคนระดับรัฐมนตรีไม่รับผิดชอบอย่างนี้เป็นไปหาพระแสงของเงาด้ามยาวอะไร
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ซึ่งเขาก็บอกว่าทาง ไอ เค โอ เองเนี่ยก็มีทีท่าที่ผ่อนคลาย และแจ้งว่าเข้าใจประเด็นที่เกิดขึ้นกับไทย และจะไม่เพิ่มปัญหาให้กับประเทศไทย โดยจะแถลงว่าจะเป็นอย่างไรกับสายการบินของไทยในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้นะคะ แล้วก็ด้าน เอส เอส ซี ด้านการบินของไทยก็ยังอยู่เหมือนเดิม จนกว่าฝ่ายไทยจะทำตามแผนแล้วเสร็จ ทั้งนี้ ไอ เค โอ อาจตัดสินใจมาประเมินหลังจากไทยตรวจสอบใบอนุญาตสายการบินครบ สี่ สายการบิน หรือจำนวน สิบหก สายการบินตามที่ได้เชิญไปค่ะ นี่จาก
นี่
Post Today นะคะ
พูดก่อนเอามาเลยบอกว่า
นี่คือวันที่ สิบเจ็ด
ใช่ครับเพราะเขาประกาศวันที่สิบแปดโล่ง
ค่ะ อืม
ส่งรัฐมนตรีช่วยไป รัฐมนตรีว่าการ พลอากาศเอก
ค่ะ
จันตองจันอะไรเนี่ยบอกว่าทุกอย่างเคลียร์นายกก็เชื่อตามนั้น
ค่ะ
แล้วลูกน้องท่านทำแบบนี้
อืม
ผลออกมาวันที่สิบแปดปักบราโวเลยคือธงแดง
ค่ะ อืม
ธงแดงนี่แปลว่าไม่รับรองผลจะตามมาอย่างมหาศาลความรับผิดชอบของท่านก็คืออะไรรู้ไหมครับ ลุ้นว่าทางยุโรป จะไม่ว่าอะไร
ค่ะ
เนี่ยก็ท่านก็พูดจาแบบนี้พูดจาภาษาแมวแมวอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันจะใช้ได้ยังไงครับ
ค่ะ ไทยลุ้นสอบผ่านมาตรฐาน อี เอส เอ เอฟ เอ เอ ค่ะ
เอซ่าคือของยุโรปนะครับของยุโรปคือ
อืม
อี ยู นั่นเองนะครับไปลุ้นอีกแล้วไปกันเรื่อยเลยว่าเอามาอย่างนี้ก็ไปอย่างโน้นท่านต้องรับผิดชอบนะครับผมเรียนพลอากาศเอกประจินว่าท่านควรจะลาออกไปได้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ท่านอย่าให้พลอากาศอย่าให้พลเอกประยุทธ์ปลดเลย
อืม
คุณประยุทธ์ต้องปลดถ้าไม่ปลดมันจะกระเทือนถึงท่าน
ค่ะ
แล้วท่านออกมาคุณประยุทธ์บอกว่ายังไม่มีอะไรจะมีได้ยังไงครับ
ใช่ อืม
ผมเรียนท่านผู้ชมเลยวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายน อี เอ เอส เอ
ค่ะ
คือการบินยุโรปนะครับ
อืม
จะประกาศท่าทีต่อประเทศไทย
อืม
ท่านบอกยังไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
ก็เพิ่งวันที่สิบแปด
ใช
วัน่นี้วันอาทิตย์มันจะมีอะไรล่ะครับท่านวันที่สิบสามถึงสิบเจ็ดกรกฎาคม
อืม
เอฟ เอ เอ คือองค์การบินของสหรัฐจะตรวจสอบสถานะของการบิน
ค่ะ
ประเทศไทย
ค่ะ
วันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมเริ่มตรวจสอบยี่สิบแปดสายการบินนี่นะครับไล่มาให้หมดเลย ปรากฏว่าเนี่ยยาวกันอุตลุดหมด สุดท้ายทัวร์ inbound outbound สะเทือน สายการบินอลหม่านหาตลาดใหม่
ค่ะ
และพอปักธงแดงเดี๋ยวมากันอุตลุดหมดเลย
อืม ค่ะ
มากันแต่ละอันแต่ละอันเขาต้องประเมินหมด และผมเชื่อเลยว่าจะต้องโดนห้ามอีกเยอะ
ค่ะ
นะครับ
ไป
ห้ามอีกเยอะ
ค่ะ ไปดูที่
เชื่อไม่เชื่อก็ดูอันนี้เขาบอก
อืม
ไอ ซี เอ โอ
ทุบท่องเที่ยวกระอัก ผลกระทบ ไอ ซี โอ ปักธงแดงประเทศไทยค่ะ นี่
เห็นไหมครับ
อืม
ท่องเที่ยวก็อักแน่เพราะว่าปักธงแดงเนี่ยนะครับ ปวดหนักเลย
ค่ะ
อันนี้เนี่ยต้องมีผู้รับผิดชอบนะครับ
ค่ะ
ท่านก็อ้างว่าคอยอีกหกเดือนอีกแปดเดือนก็จะไม่มีอะไรไม่ได้
ก็ อืม
ท่านเป็นผู้ปกครองประเทศต้องรับผิดและรับชอบ
ค่ะ
จะให้ข้าราชการประจำรับอย่างเดียว อิตาปจินไม่รับผิดชอบอะไรเลยเหรอ
ไม่ได้
วันนึงอันนี้ไม่มีอะไรหรอก
ค่ะ
เอาวันนี้เขาก็มาเขาก็จะมาตามมานี้ต่อไปเงี้ยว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 ไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันต้องรับผิดชอบ
อืม
คุณประยุทธ์ต้องดำเนินการอ้าว
ค่ะ
แล้วดูดิครับ
สายการบินผวาผู้โดยสารวูบบิ๊กตู่ปลอบอย่าตื่นเต้น อืม
คือก็ขอบคุณที่ท่านบอกว่าคนอย่าตื่นเต้นแต่เขาไปลุ้น
ค่ะ
ไอ เค โอ ปลดธงแดงสิ้นปี
สิ้นปี
แล้วถ้าไม่ปลดล่ะแล้วจากนี้ถึงสิ้นปีจะเป็นยังไง
อืม ค่ะ
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยท่านทำไม่ได้เรื่องสักอันหนึ่ง
ใช่ ค่ะ
แล้ววันนี้เนี่ยมันจะเป็นไปยังไงเฉพาะในเรื่องนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้ว ไทยสอบตกมาตรฐานการบิน
อืม
แล้วท่านจะไปแก้ยังไงท่านบอกว่าเดี๋ยวไปลุ้นยุโรปเขายังไม่มีมาตรการออกมาหลังจาก
ค่ะ
ไอ เค โอ การบินสากลประกาศเดี๋ยวมาทั้งยุโรปมาทั้งอเมริกาสอบตกเลยประธาน เอ โอ ซี ชี้แจงเองเลยนะครับโอ้โหวันนี้ดูไม่จืดแล้วนะครับดูไม่จืดเลยดูไม่จืดครับ
ค่ะ ค่ะ ซึ่ง พลอากาศเอกประจินจั่นตองก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะวันที่ สิบแปด หลังที่จะมีการปักธงแดงแล้วนะก็เปิดเผยค่ะบอกว่าได้รับทราบกรณีที่องค์การการบินพลเมืองระหว่างประเทศหรือ ไอ เค โอ ได้มีสัญลักษณ์ธงแดงขึ้นที่ประเทศไทยในเว็บไซต์ของ ไอ เค โอ เมื่อประมาณเวลา สิบสามนาฬิกาของวันที่ สิบแปด นะคะก็บอกว่ารู้สึกงงค่ะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะจากที่นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมได้เดินทางไปพบประธาน ไอ เค โอ เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมานะคะก็ได้รายงานเบื้องต้นว่าทาง ไอ เค โอ พอใจและรับแผนการดำเนินการแก้ไขข้อบกพร่องแล้วนะคะและในวันที่ สิบแปด จะไม่ประกาศในเว็บไซต์สาธารณะของ ไอ เค โอ โดยจะคงเรื่องข้อบกพร่องอย่างมีนัยสำคัญ เอส เอส ซี ไว้ก่อนดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นแสดงว่ามีการปฏิบัติไม่สอดคล้องกับที่ประธาน ไอ เค โอ ได้หารือกับรัฐมนตรีช่วยคมนาคมนะคะ ทั้งนี้ได้สั่งการให้นางปริชาติ คชรัตน์รักษาการอธิบดีกรมการบินพลเรือนคนใหม่เร่งติดตามประสานงานไปยังนายอาคม เพื่อสอบถามให้ชัดเจนว่าประธาน ไอ เค โอ พูดอย่างไรกันแน่ และผู้แทน ไอ เค โอ ประจำภูมิภาคจะบอกว่าอะไรนะคะ ซึ่งบอกว่าความคลาดเคลื่อนที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาด ซึ่งอาจจะเป็นการสื่อสารระหว่างผมกับรัฐมนตรีอาคมก็ได้ ที่ผ่านมา ไอ เค โอ ประกาศในเว็บว่ามีปัญหาเรื่อง เอส เอส ซี ถือว่าการบินพลเรือนของไทยสอบตก แต่ไม่ได้พูดถึงเรื่องธงแดง มีเวลาแก้ไข เก้าสิบ วัน ซึ่งในแผนการดำเนินงานการแก้ไขข้อบกพร่องมีทั้งแผนหลักและก็แผนสำรอง และยังให้แต่ละสายการบินได้เตรียมแผนสำรองของตัวเองไว้ด้วย ซึ่งการแก้ไขได้ทำตามที่กำหนดไว้ คือในวันที่ ยี่สิบ มีวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะคะ จะทำแผนแก้ไขให้แล้วเสร็จ มีการเปลี่ยนผู้บริหาร แล้วก็เสนอแผนแก้ไขปรับโครงสร้าง ปรับบทบาทหน้าที่ไปแล้ว พร้อมกับมีการทำคู่มือจัดทำเพื่อสำรวจ ก็ทำเสร็จหมดแล้วค่ะ อืม
รับผิดชอบอยู่ตรงไหนท่านเป็น
ค่ะ
อดีตผู้บัญชาการอากาศเรียน ทหารมา รับผิดชอบอยู่ตรงไหนครับ ไม่ใช่ว่าเล่นลิ้นเป็นแบบนักการเมืองไปวันๆหนึ่ง
อืม
ผมเรียกร้องคุณประยุทธ์เลย
ค่ะ
ไปจัดการซะเลยไม่จัดการมันกระเทือนถึงท่านเอาไปฟังท่านพูดว่าไงดีกว่า
ค่ะ อืมไปฟัง เอ่อ พลเอกประยุทธ์พูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ
ครับ
ท่านนายกฮะเรื่องเรื่อง ไอ เค โอ ฮะรัฐมนตรีคมนาคมรายงานแล้วมีความคืบหน้ายังไง
ความคืบหน้าของเราก็ตอนนี้ก็เสนอขอมาแต่งตั้งปรับย้ายคนในในกรมต่างๆขึ้นมานะกำลังพิจารณาอยู่ก็ ก็สามารถตอนนี้มันทำงานได้แล้วก็คือมีคนเข้ามาเริ่มแล้วบรรจุเข้ามาจ้างเพิ่มมานะแต่อันนี้ในงานของโครงสร้างที่มัน <coughs> ที่มันจะเป็น เขาเรียกอะไรที่มันเป็นโครงสร้างที่ ที่ยั่งยืนนะนะก็กำลังทำอยู่ตรงนั้นนะเพราะว่ามติครม.มันยังมีอยู่นะตัวเดิมนะมันต้องแก้ไขทีละอย่าง เราก็ต้องช่วยกันวันนี้พอเราทำแบบนี้ก็มีโวยวายกัน อะไรเช่นประมงประเมิงก็บอกไป อะไรล่ะ อะไรทำให้เขาไม่มีรายได้อะไรเราเนี่ยก็ต้องมาคุยกันว่าเอ๊ะจะทำไงกันต่อไป แล้วเราจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ได้หรือ นะมันก็มีปัญหาหมดอะถ้าทุกคนไม่ช่วยกันนะรัฐบาลจะทำอะไรได้ อืมไป แล้วเมื่อวานนี้ก็ท่านรัฐมนตรีช่วยก็บินกลับมาจากเยอรมัน นะก็รายงานผมว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปตามเดิมนั่นแหละก็คือเพียงแต่ว่าเดิมมันมีไอ้ธงแดงในปักอยู่แล้วเพียงแต่เขาไม่มาออกสื่อเว็บไซต์แค่นั้นเอง คราวนี้ในเมื่อมีความจำเป็นเขาก็ชี้แจงว่ามันจำเป็นต้องออกมาแต่คราวนี้ก็ไม่ได้มีประเทศไหนที่เขามาห้ามการบินแล้วสักอันเลยนะแล้วก็ในทางลึกๆแล้วเนี่ยก็ได้พบปะกับเจ้าที่ขององค์กรเหล่านี้แล้วเขาก็บอกว่ามันจำเป็นแล้วก็เห็นใจเข้าใจเจตลมดีแล้วผมให้ความสำคัญกับเขาตรงที่ว่าผมให้รัฐมนตรีช่วยไปชี้แจงเขาโดยตรงเขาพอใจนะเขาบอกว่าขอดูสักระยะหนึ่งไปก่อนอย่าเพิ่งไปให้มันอะไร มีปัญหาพูดมากเกินไปเดี๋ยวมันก็ขัดข้องหมองใจกันอีกมันก็แทนจะได้เลยไม่ได้นะ
ค่ะ
อันนี้ผมแย้งท่านเลย
อืม
ท่านบอกเขาพอใจแต่ทำไมเขาปักธงแดงท่านบอกตอนแรกก็เหมือนกับปักธงแดงแต่ไม่ได้ปักมันไม่เหมือนกันหรอกครับ
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ
ถ้าไม่ปักธงแดงเนี่ยแปลว่าไม่อันตราย
อืม
การปักธงแดงเหมือนเรือบรรทุกน้ำมันบรรทุกวัตถุระเบิดต้องปักธงแดงคืออันตราย
ค่ะ
อันนี้ ผมเป็นห่วงว่าท่านจะรักษาลูกน้องไว้ จนท่านลำบากหรือยังไงแล้วท่านบอกประมงโวยวายเขาไม่สนใจนะครับประมงเขาเดินตัวเขาเองแล้วนี่ดูเลย
อืมค่ะ ค่ะ วิกฤตประมงรอรัฐไม่ได้
ดูแล้วครับ
ผู้ส่งออกเร่งสร้างมาตรฐานป้องกันตนเอง อืม
ฝ่ายเอกชนเราเก่งครับรู้แล้วว่าไปไม่รอดแน่เดสมอเร่
ค่ะ ค่ะ
หงิกมาก้องด้อง เขาก็เลยช่วยตัวเอง
ค่ะ
วันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับต้องรับผิดชอบท่านต้องหาคนรับผิดชอบมาเพราะว่าท่านทำผิดท่านไม่รับผิดชอบ
อืม
แล้ว เป็นรัฐมนตรีไม่รับผิดชอบ
ค่ะ
เป็นทำไม
ใช่
เป็นหาแมวอะไร
ค่ะ
นะครับไม่ได้มีอะไรเลย ศักดิ์ศรีในความเป็นรัฐมนตรีอยู่ไหนเป็นอดีตผู้บัญชาการอากาศด้วยแล้วท่านพลเอกประยุทธ์ก็พยายามที่จะปกป้อง
ค่ะ
คณะรัฐมนตรีของตัวท่านต้องว่าตรงๆนะครับประชาชนเขาก็อึดอัด
อืม ค่ะ
เต็มที่แล้วนะครับ
ค่ะ
เรื่องการบินเนี่ยมันจะแย่ต่อไปแล้วมันจะกระเทือนและกระเทือนไปเยอะแล้วธุรกิจของประเทศไทยเนี่ยขณะนี้ที่จะทำเงินได้คือท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
เจออันนี้เข้าไปก็อ้วก
อืม ค่ะ
โอ้โหเจออันนี้อันเดียวเนี่ยหนักแล้วครับ
ค่ะ
วิงวอนให้ไปจัดการไล่นายอาคมไปซะกลับบ้านหรือไม่นายอาคมกับนายกับพลอากาศเอกประจินไปด้วยกันทั้งคู่เลยนายอาคมเป็นข้าราชการประจำก็กลับไปได้ผมรู้จักกันดีฮะนี่เราพูดตามเนื้อผ้าเราไม่ได้โกรธเกลียดไม่ได้อะไรเราว่ากันไปตามนั้นเคยเป็นคณะกรรมการการท่าอากาศยานด้วยกัน
ค่ะ อืมค่ะ
เนี่ยนะครับ ไปดูอีกอันไหมคุณประยุทธ์พูดเรื่อง
ค่ะ เอส เอ็ม อี
เออว่าแย่แล้วเนี่ย เอส เอ็มอี
ค่ะเพราะตอนนี้
เนี่ย
เอส เอ็ม อี นี่คือถามใครก็บอกว่า เอส เอ็ม อี กำลังแย่ ธุรกิจขนาดกลางขนาดเล็ก แล้วก็ไม่มีการส่งเงินให้กับธนาคารด้วยไปดูการแก้ปัญหาของพลเอกประยุทธ์ในเรื่องนี้กันค่ะ
ครับ
มาตรการอ่ะ อ่ะคุณอ่ะผมถามคุณดีกว่าอ่ะคุณอยากได้อะไร อ่ะหนึ่ง มาตรการ เอส เอ็ม อี สั่งแล้วเดี๋ยวพวกเราให้ชี้แจงมาวันนี้มีมาตรการในเรื่องของการ อะไรลด ลด ดอกเบี้ยจ่ายดอกเบี้ยอะไรให้มีหมดเดี๋ยวฟังเขาแถลงผมจำตัวเลขไม่ได้แล้วสั่งไปแล้ว นะก็ต้องชัดเจนวันนี้ก็ช่วยไปเยอะนะ เอส เอ็ม อี ก็มีบางคนวันนี้สื่อเนี่ยบางทีผมไม่ได้โทษท่านสื่อบางสื่อเนี่ยไม่มีข้อมูลแล้วก็เขียนอะไรออกมาที่ว่ารัฐบาลไม่ดูแล เอส เอ็ม อี ทำไมไม่ดูใช้เงินไปเท่าไหร่แล้ว ไอ้คนที่มาให้ข่าวนั่นคือคนที่มันไม่ได้อยู่ในกรอบ ที่รับการช่วยเหลือ ไม่มีศักยภาพ นะมันจะล้มละลายทำนองเนี่ย ถ้ามีวันผมบอกอะไร เอส เอ็ม อี มีสี่อย่างหนึ่งถ้าดีส่งมาต่างประเทศได้เราก็สนับสนุนให้ขยายไปต่างประเทศ สองขยายในประเทศเพิ่มสาขาเพิ่มจุดอะไรก็ว่าไป สามก็คืออะไร